เอาตะกร้ามาเก็บไข่ไก่ค่ะ วันนี้เจอไข่ไก่ที่มีเปลือกผิดปกติด้วยค่ะ มาชมกันค่ะ วันนี้ไก่ไข่สามฟองค่ะ นี่คือไข่ของเล่นหรือไข่ปลอมที่วางไว้ค่ะ เพื่อให้ไก่มาไข่อีกค่ะ เรามาเก็บไข่ไก่กันค่ะ มาดูค่ะ ว่าไข่ฟองไหนที่มีเปลือกผิดปกติค่ะ เก็บไข่ไก่มาแล้วนะคะ ส่วนไข่ปลอมก็วางไว้ที่เดิมให้ไก่มาไข่อีกค่ะ มาดูไข่ไก่ที่เก็บมาค่ะ ดูผ่านๆก็เหมือนกันทุกฟองนะคะ แต่ฟองนี้มีรูปร่างผิดปกติ มีรอยคอดที่เปลือกไข่ค่ะ หาข้อมูลมาแล้วพบว่าสาเหตุที่ไข่ไก่มีรูปร่างผิดปกติ เกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น แม่ไก่อายุยังน้อย มีความเครียด หรือได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ นอกจากนี้ยังอาจเป็นสัญญาณของโรค เช่นโรคหลอดลมอักเสบติดเชื้อ โรคปีกมดลูกอักเสบ ปัญหาการสร้างเปลือกไข่ ทำให้เปลือกไข่มีรอยคอดได้ แต่ไข่เหล่านี้ยังคงปลอดภัยที่จะรับประทาน ตราบใดที่ไม่มีรอยแตก หรือกลิ่นผิดปกติค่ะ